วันนี้มี Civic เท่ๆ โคตรเฟี้ยว สภาพสวยมากๆ เชื่อว่าถูกจริตถูกใจใครหลายคนแน่นอน เพราะคันนี้สภาพเหมือนรถมือหนึ่งป้ายแดง ราคาหลักล้าน แต่วันนี้ให้ลูกค้าในราคามือสองลดไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือเป็น HONDA Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ มาเริ่มที่รอบคันกันเลย ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ใส ๆ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมสุดเท่ โลโก้ HONDA เงางามสวยเด่นมากเลยค่ะ ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ต หน้าเงาร่องดำ ได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พร้อมยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ สีรถคันนี้ได้เป็นสี silver metallic สีเทาบรอนซ์เงิน สีเดิมจากโรงงานรอบคัน เงาสวย ไม่มี drop ดูดีออกแดดสวยเปล่งปลั่งรอบคันเลยนะคะ ไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของ HONDA Civic รุ่นนี้คือ ไฟท้ายทรงบูมเมอแรงค่ะ สวยเด่น โลโก้ สัญลักษณ์ต่างๆ ครบชัดเจนนะคะ ด้านหลังก็จะมีระบบความปลอดภัยให้กล้องมองหลังและ Parking Sensor หลังมาด้วยค่ะ สามารถเปิดฝาท้ายด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ท้ายกว้างสวยสะอาด ด้านใต้จะมีล้อสแปร์อุปกรณ์แม่แรงให้มาครบจากโรงงานเลยนะคะ เข้ามาดูภายในกันต่อค่ะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำ เดิมโรงงานทุกที่นั่ง สภาพดีมาก ไม่มีฉีก ไม่มีขาดเลยนะคะ เบาะคนขับปรับแบบระบบไฟฟ้าใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ คอนโซลสีดำผสมวัสดุที่เป็นหนังแบบสองชั้นไล่ระดับค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังมาให้เรียบร้อย สามารถควบคุม Cruise Control จอเรือนไมล์และจอทัชสกรีนได้จากพวงมาลัยเลยค่ะ จอทัชสกรีนเดิมแท้จากโรงงานของ HONDA ค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ใช้งานเยอะมากๆเลยค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet ระบบความบันเทิงให้มาครบใช้งานได้เต็มระบบเลยนะคะ
เธอให้ใจฉันมีความสุขและทุกอย่างที่ฉันมี ตั้งแต่เธอให้มาคือสิ่งที่แสนดีแต่มาวันนี้เธอต้องการไหมเธอบอกว่าฉันไม่ดีมาบอก
ระบบแอร์เป็นแบบระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ สามารถปรับได้ถึง เจ็ด ระดับเลย อยากใช้งานง่ายๆมากขึ้น กดปุ่ม Climate ค่ะ สามารถปรับได้แบบเต็มระบบเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง สาม มุมมอง ทั้งมุมกว้าง มุมปกติ มุมบน เห็นชัดเจน ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ระบบเกียร์เป็นแบบออโต้ ซี วี ที ขับขี่นิ่มนุ่มนวลมาก มีเบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮ พร้อมระบบ Eco Mode ที่ช่วยในการประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกด้วยนะคะ กระจกมองข้างและกระจกทั้ง สี่ บานจะเป็นแบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจก ระบบสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ทั้งม่านบังแดด ไฟห้องโดยสารหน้า คันนี้ให้มาครบเลยค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ระบบ i-VTEC เบนซิน ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เครื่องรหัสนี้ขึ้นชื่อเรื่องความถึกทน ขับดี เสถียร ไม่จุกจิก อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลต่อลิตรนะคะ ทั้งแรงทั้งประหยัดเลยค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าครบทุกจุด ทุกมุมทุกจุด หล่อเท่ ดูดี ออปชั่นครบทุกอย่างพร้อมใช้ให้มาจุใจแน่นอน เครื่องยนต์ถึกทนดีแถมประหยัดน้ำมันอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Civic ถึงเป็นรถใฝ่ฝันของใครหลายๆคนค่ะ ที่สำคัญคันนี้โครงสร้างเดิมทุกจุด น็อตทุกตัวไม่เคยขันไข ไม่เคยงัดแงะ ซอกพับประตูเดิมแผ่นเพลทอยู่ครบ เม็ดอาร์คคมกลมชัดเจน การันตีความเดิมค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา HONDA Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด อย่างเช่นคันนี้ ได้สภาพมือหนึ่ง ในราคามือสองที่ประหยัดไปถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ดีดียูสคาร์ รถยนต์มือสองตะกั่วป่าเท่านั้นนะคะ